โดยทั่วไปของการผลิตยางจะมีเนื้อยางที่ยังหลงเหลืออยู่ในส่วนของหางน้ำยาง จึงต้องใช้กรดซัลฟูริกในการจับตัวเนื้อยางขึ้นมา ซึ่งวิธีนี้ก็มีข้อเสียคือยางที่ได้จะมีสีคล้ำคุณภาพต่ำ แต่วันนี้มีวิธีแก้ปัญหานี้ได้แล้วครับ
เห็นขาวๆเหมือนน้ำกะทิแบบนี้ แต่ที่จริงแล้วเป็นน้ำยางพาราต่างหากล่ะครับคุณผู้ชม ซึ่งน้ำยางที่เห็นอยู่นี้ คือน้ำยางดิบที่รอเข้ากระบวนการผลิตให้ออกมาเป็นน้ำยางข้นนั่นเองครับ และหนึ่งในเทคนิคการผลิตน้ำยางข้นก็คือ การปั่นเหวี่ยงทำให้ได้ทั้งน้ำยางข้นและหางน้ำยาง ซึ่งในหางน้ำยางนี้เองครับ ที่ยังมีเนื้อยางปะปนอยู่ด้วยเขาจึงต้องหาวิธีนำเนื้อยางออกมาให้มากที่สุดนั่นเองครับ
ในปัจจุบันก็คือว่าจะใช้กรดกำมะถันเข้มข้นในการจับตัวเนื้อยางออกจากหางน้ำยาง ที่ต้องใช้กรดกำมะถันเข้มข้นก็เพราะว่าในส่วนของหางน้ำยางเนี่ยมีเนื้อยางอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนัก เมื่อเราใช้กรดกำมะถันเข้มข้นจับตัวแล้วเนี่ยยางที่เราได้ก็จะคือจะเป็นยางที่มีสีคล้ำแล้วก็มีคุณภาพต่ำมีปริมาณโปรตีนค่อนข้างสูง
อย่างนี้ก็แย่นะสิครับ ถ้ายางเป็นสีคล้ำ คุณภาพก็ต่ำ นอกจากจะขายไม่ได้ราคาแล้ว น้ำทิ้งที่เหลือจากการจับตัวเนื้อยางออกไปแล้ว จะมีค่าความเป็นกรดค่อนข้างสูง จึงจำเป็นต้องมีขั้นตอนการบำบัดเป็นพิเศษ ก่อนปล่อยลงสู่บ่อน้ำทิ้งได้ ทำให้โรงงานต้องมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้น และยังก่อให้เกิดกลิ่นเหม็น และแก๊สพิษอีกด้วยครับ แต่วันนี้มีนักวิจัยที่ช่วยหาวิธีแก้ปัญหาได้แล้วล่ะครับ
สำหรับกรรมวิธีการแยกเนื้อยางออกจากหางน้ำยางที่ทางศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติวิจัยกันอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นการนำสารโพลิเมอร์ชีวภาพที่ในตอนนี้เราตั้งชื่อว่าเป็นสาร เอ เจ็ดศูนย์สอง มาใช้ในการแยกเนื้อยางออกจากหางน้ำยาง ซึ่งพอเราได้หางน้ำยางมาแล้วเนี่ยเราก็จะใส่สาร เอ เจ็ดศูนย์สอง ลงไป หลังจากนั้นเราพอเราตั้งทิ้งไว้อะค่ะ เนื้อยางที่อยู่ในหางน้ำยางเนี่ยก็จะเกิดการแยกชั้นออกมา
และแล้วทีนี้พอเห็นเนื้อยางที่ลอยแยกชั้นอยู่ด้านบนแล้ว ก็สามารถใช้กรดกำมะถันแบบเจือจางเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ในการจับตัวเนื้อยาง โดยไม่จำเป็นต้องใช้กรดแบบเข้มข้นอีกต่อไป เนื้อยางที่ได้ก็จะมีสีเหลืองอ่อน และมีคุณภาพมากกว่าเดิมด้วยครับ ส่วนด้านล่างที่เป็นชั้นซีรั่มซึ่งมีสาร เอ เจ็ดศูนย์สอง ผสมอยู่ ก็สามารถนำไปตกตะกอนด้วยความร้อน เพื่อนำสารตัวนี้กลับมาใช้ได้อีกครับแหม่เห็นไหมล่ะครับ ว่าวิธีนี้จะช่วยลดปัญหาน้ำเสียที่เคยเกิดขึ้นจากการใช้กรดกำมะถันได้แล้วล่ะครับ
ซัลฟูริกคือปัญหาส่วนมากของโรงงานน้ำยางทั่วไปที่เป็นกันคือปัญหามลภาวะทางด้านน้ำเสีย ว่ากรดซัลฟูริกตัวนี้ครับ อย่างนี้ทางโรงงานก็คือก่อนที่จะมาเข้าโครงการนี้ ทางโรงงานก็คือได้ลงทุนระบบบำบัดไปประมาณเกือบ สามสิบ ล้านเหมือนกัน ก็จะแก้ปัญหาด้านนี้ไปโดยใช้ระบบไบโอแก๊สด้วย แต่ถ้าใช้ระบบนี้คิดว่าต้นทุนในการบำบัดก็น่าจะลดลงเยอะเหมือนกัน ที่ใช้สาร เอ เจ็ดศูนย์สอง แทนนะครับ
เอ เจ็ดศูนย์สอง คือสารโพลิเมอร์ชีวภาพ นอกจากจะใช้ในการจับเนื้อยางได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว ยังสามารถนำกลับมาวนใช้ได้อีกหลายครั้งด้วยครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน